แม,ม่โมองนะมันเข้ายามไปเือหรือเปล่าว,ว่าแม่เจ้าคุณได้ปลาใหญ่แท้น่ะอู้หูปะจุ๊บปะจุ๊อุ้ยอย้มานแทะสี่ห้าหกเจ็ดแปดดับ Nào đi nào xúc lên <laughs> Xúc khám ấy. Ôi, ai ơi Năm lực, một lực, mình cháu ảo khám mà thịt nhắn Ô, thì cái thịt đây rồi Nào ôi, chân cho kênh ยังเอาคามซิเป้ละไปหานุญนเถอะโมเมนต์คามนำมาได้พี่น้องคามน้ำไปอีกฝากหนึ่งอีกเนาะที่คามน้ำไปสวนตีนี่เฮ้ยหนาวว่าแม่หนาว ตอนนี้เขากะห้างหมงแล้วน้องมาลุ้นกันพี่น้องวัสีไดบอกมืออื่นนะมันหม่านเด้อมือนี้ห้างส่งตอดเนาะเบื่อหนาวแหงทุกคนเยอะพรมขาววาวคืออังคีอังียินดีอังีหนาวหนาวสวัยดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีกันยามเศ้าเด้อหลังจากที่พวกเขาห้างมองไว้มือวานนี้เนาะเขาก็สิ่พากันมายามเนาะยามก็พ่อแม่ยามแต่เศ้าได้เนาะเด้จนเราโอกอบิ่งแม่ มื่อเช้าพากันไปตลาดเนาะกับมาก็คืออีกขีคือสวยเลยพี่น้องไปเดี๋ยวจะไปยามมองกันเนาะไปรุ่นกันวนาสิได้บอซึ่งเ้าห้างมองอยู่น้าสานเนาะอยู่แม่น้ําสานเนาะอันนี้เป็นครั้งแรกของปีเลยแม่บอแม่ที่มาห้างมองอยู่นะทุกครั้งแรกแต่แม่แอดมู่แม่นี่นะทุกคนมูแม่แอดพอแอดถนัเพื่อนมาห้างเพื่อน่าได้ได้ก่อนละแม่แนะไดยินอย่างนั้นเลาวบอได้ทุกคนมาโลดไปเดี๋ยวเาไปรุ่นกันเนาะสีได้บอนี่คือสภาพของคนที่จะไปยามมอง แล้วนั่นคือคนที่มาเฝ้าเมียไปยามองช่วงนี้พ่อบอสบายทุกคนบอค่อยได้เห็นน้องบอมเฮ็ดคลิปน้ำพอเด้อพ่อ,พอ่นบอสบายแหงงน้องพ่อช่วงหนึ่งพ่อ่นเม็ดเลือดขาวขึ้นต้องว่าสาวห้าพันคุณนะโอ้เสียวด้คขามน้ำนะสิแหงมาลอยสุขุดสุลอยน้ำบูเป็นเ <laughs> ฮ้ยเย็น เขาบ่เบิ่งน้ำก่อเขาเบิ่งน้ำเขาเป็นวินวเมื่อวานนี่นะเกือบไหลน้ำเอ้ยเขาเลี้ยวไปถึงฟ้าเลยน้ำซัดเด็กซีละไหลาตาอ่าน้ำซัดแหงขนาดทุกคนโอ้ยเลิกต้แม่แถวนั้นนะ่ะถ้าทิไปแถวเดือดเห่าเขาเบิ่งกับด้นเลี้ยวผู้ว่วกกวา,านะไห,หลาตาไม่รอกันเลยไปปะเขาซึยข้ามทะเลเกาะ เทนสัดบ่คอยแปะเออเอไล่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 เฮากระสิมยามต่อนทีหนึ่งกันก็โอค้คาบน้ำมาเมื่อกี้นี่แคลเกืบฟาดใส่ก้อนหินคลองก้อนหินบักงหญ่ๆหนึ่งพัดถือแคลน้ำซัดอีกโอ้แม่นี่กือเวดเดอรนี้บอกเขาเอาเหือมาจอดใส่บอดจะมัดหมองตัวดี บุ้มแม่เข้ารักแล้วว่ามองหันเอายานเข้ารักยามแล้วเด้อเอาเหือมาปะไปนี่แล้ละพันซ่องร้อยเปอร์เซ็นต์คนละที่เขามีสิจิยามของเจ้านี่มอง,งพระมองพราท้านออข้ามาข้ามแล้วมันบรเเ็นเนาะดอดเนาะอ้ยไปขึ้นเหือเขาขุดปุ๊ดนะนี่นแม่มองนะไม่เข้ายามไปเฮือล่อปะ มันมองเยอาส่งคือเท่ได้ลแเมะโมแม่นเนาะมองเจ้าตีนไลก่กานั้นมองแม่แอดตี้เหนื่อแม่แอดตัวนี่ ตัวแรกแฮตมันมาไหมขี้เหงอะอามันคาดมาแม,ะมะ่คือว่ามิดจีรีอยู่อืมคือมิดอยู่นี่ ถ้าหน้าเราเอาอันส่วนเมตรไปหางเนี่ยหางอยู่บนทุ่นนะแถ่าครึ่งอันวัดนะน้ำมันเลือกแถ่นั้นนะหางก็ได้ก็ว้าว่ายอตอืม เหือยก็ได้อัตวบาทุงขี่ถ่านี้ออกไปซ่อมพี่เงยจุคนโอ้ได้ตัวหนึ่งอะไนี่ไงว้าสิใจจตัวเดียวนี่หน้า,า,นากะ็ะึกตัว บอกว่ามือคืนบ่ทึกไหมมันเป็นยังไงทึกรือมีคนมาลักแม่แอทมาหาก็คือว่าใดอยู่เนาะมันมตื่นผลดตรตงไหมยอยู่เห็นฮอดดอนเงนียไปห้างวันนีะมีจะเงื้อ ไร้ามตูวสามคนสรามตัวเเป็นเด้อ ่อโบม,มนันป่าได้ขี่เงือ่ะยกขึ้นบ้าดูหัน่ะแม่เกี่ยวไม้ว่ะบอดี่ตัวเงือทางนั้นคุณอ่ะโอ้สาวเริ่มมาห่างอยู่บนนี้มาห่างละ อืมเอา,าก็มาคํำเดสัวหางแล้วเราเมื่อยละหัน้วมืมอลงบึ่งนบนเม่ห่างงงที่เพือเขารักจริงด้วยเนะาะ กะจีวา้วยกันเลยจ้าแท้จ้าดึ่มมาห้างโมงเลยสิเนาะน้ำตื่นตื่นหนึ่งเขากาะชีวาน้าขึ้นมากค่ะไม่ยหนไ่เห็นเหนีวลกระทึกย,ยูหรอป่าหมันจิบทึกน้ำขี้เนืออะไรเนอะุณไ่ะ ปลาเป็นดั่นั้นดูเนาะปลาลักน้ารือปลาอันสกางได้ <laughs> เราจะปลาสกังว้าแม่เจ้าคุณได้ปลาใหญ่แทะน่ะเฮ้จยจะไปกินมดบันทีอุยนะ แห้งจีคลองไปไล่อันเลยจะปุ่มสิสันในป่าสีหาตูป่าเออโให้วาวเลยเนาะมึงนะ ได้ปลาตัวเดียวนี่ก็พอกินแล้วนะไปเอาตัวนี้แหละไปอาะนะข้อเกืบกนาดคล้องขี้เหยื่ออยังบ่พอร์ยมาคองเกิบอีกมองนี่มันม,มักคล้องมองนี่นะโอ้มานเด้อมานส้มใจป่ะแม่มานมานเดอ้อปลาเคี่ยวกันเป็นปุ่มเป็นพันอยู่เด้อว่าะสัน อาเจียวกันเป็นบ้มเป็นพันแล้วจริงๆนะป้าเจ้าเขาจะไปยามตอนที่สองกันพี่น้องเริ่มยามตอนที่สองแล้วพี่น้องตอนนี้น่าจะได้อยู่มะรุนกันเนาะใจเชะปะรู้สึกว่ามาห้างแต่ละปีอยู่แถวนี้นะมันก็ได้อยู่แต่ แล้วปีนีนาปีนีนาบูโฮสิเป็นยังไงดีโอ้ปลาดุกปลาดุกอ,อุ้ยโอ้มานแท้พึดปุ๊บก็ได้ปลาดุกปั๊บโลดดอาได้สักตัวต่อแม่ เบิ่งจักสีนาเม่หนาวเลยนะตอนนี้บ่ค่อยมีเฮียปะไหนดีได้มาอีกแล้วสามตูตอนนี้นะแถวนี้น้ำเลือกง่ะทุกคนแถวนี้นะไม่อยากให้แม้ไปเลือกยนว่ามัน แม่กะลอยน้ำาบเป็นเหากล็ลอยน้ำาบเป็นสินะส,สี่ตัวแล้วแม่ลอยพอเป็นยูเวลาลอยแล้วนคนขี้ฝูมแม่ว่าส่วนเหานี่ตี่ลอยแล้วจมลงบัดเดียวลุดห้ตัวแล้วเออตอนนี้เป็นตาอยู่เนาะ แม่ยกขึ้นมึงดูอันเอาก้มลงไงแม่มันเห็นหน้าอีแม่น่ะเออ อมอหอยเชลนี้คือว่าเงียบมันเชือกตีเชลน้ำเลิกเนาะ,อะตอนนี้ไดห้าตัวหกตัวดีกว่าตอนนี้ได้เจ๊ตัวมันก็ืึแคชลซนพวกมันถือ บัดตอนบอ่อหางอู้มันทึกอยู่ซ้นพี่เด้น,นี่ขอ้เหงาขี้เห้อบัดตอนบอ่อหางคือว่าดินด้องๆ้องดองอยู่เนาะเหาะแล้วว่าปุ่มป่าเยอะเบิงดีๆีเป็นปุ่มขี้เหงอไม่อย่างเออ อืมกลางคืนบ่ถทึกเนาะเลยแปดตัว แม่อันนี้สีห้าวมาหางอีกวะยังสีห้าวอีกวะมา,ม,มาอีกอย, <laughs> ยู่ยังมึงดูปลาอยู่ใส่ <laughs> ปลาอยู่ใส่ละ <laughs> นี่พี่น้องอันนี้คือป่าที่เหา่าใดเนาะมองสองตอัวในป่าซ้ำนี่ในะปลาดูกตัวหนึ่งเนาะนี่ป่าลูกอยู่ไหนในปลาลุกตัวหนึ่งจะยักตัวก่อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดตัวในป่าสิบสองตัวพี่น้อง มองซองตอนได้ปลาสิบซองตัวโอ้ยสิบสามตัวกับปลาดุกอพอปิ้งอยู่เนาะพอปิ้งกินเแซวอยู่ว้าวพี่น้องมาเด้อกินปิ้งปลายามเแ้าน้ำกันเด้อพี่น้องปลาที่เราได้มาจากการหางหมองเราก็ชิม,มาปิง้งกินฮอนๆจากซีเรนมันนี่ซีเฮ็ดซีเฮ็ดตำแจ่วอันมะกอกใส่หอมปลอมแต่เหมือน มันมันในป่านี่นี่นะนี่นะป่านี่นะโคตรแซ่บเลยยามนี่นะยามหนาวดีป่าปิดกันหอน เดี๋ยวจะจปลูกไปอีกก่อนว,ว้าวพี่น้องมาได้กินข้าวน้มกันเด้ออาหารของเฮ่ามือนี้เนาะก็คือมีส้มพักซุปพักแล้วก็แกงมะบวบใส่ปลาทุกตัวเดียวอนะไรเนาะแจีวมะกอกอ่าตำแจีวมะกอกหอมปอมเนาะใส่หอมปอมแล้วก็ปิ้งปลาเนาะแล้วก็ซีนเทงปลาสิแซ่บอาหารของเห่ามือนี้เนาะบ่แมน่นบ่แมน่แมนกินเศร้าจะเด้นเนาะกินสวยนี่นะทีนมังปีนปลา แต่งอาหารหลายเยื้อและกลายเป็นสวยเลยพี่น้องมาด้ยวยกินข้า,าวเ้าน้ำกันเดอ้อป่าธรมรมชาติแซบได้ป่าแซ็บข้าวกำำลัมอัมล่ำเลยเจีวมะกอกใส่หอมปอมต่ำหอมหอมหอมปอมกินละออกส,สมสมวันๆมะกอกเนาะมาเด้อพี่น้องเดอ้อกินข้าวเ้าวนครอบครขวน้งแฝดเดอ้อสามคนนี่ได้แต่ว่าอาหารเต็มตุ <laughs> เผ็อือาะเาปลาถ้ามาซาอกินทางกลางอู้ขาโขอปลาหน่อยเนี่ยไมเก็จะกินนะ่ยเขากินที่ชอเขาก็กินชอเขาก็กินอ,อนนำเภอตะกลางไงเพราะว<ด>่าโอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวน้องบอมจะขอตัวกินข้าวก่อนเด้อมื้อนี้กลับไปห้างมองกับแม่สองตอนกับพอได้ปิ้งด้วยเนาะอาหารกระหลายเงี้ยงยูมูนีนะส้มพักเออส้มพักมือรรมอม้อนี้บแมนองเห่าเด้อพี่น้องอ่า าลาเพิ่นเอาให้เนาะน้องพ่อนะเอาให้ป้าเพิ่นเอาข้าวจี้ให้สองก้อนพ่นะกินข้าวซะก่อนพอจังกินข้าวจีนพอยำอีกยำกินข้าวอีกโอ้ยข้าวเบอร์เฮาเจ้ากินข้องดองเ่ต้องกินยุดเพิ่นว่าขาลามข้องดองช่วงนี้พ่อบสบายพี่น้องเอ้ย โอเคเนะพี่น้องคลิปนี้จะขอตัวลาไปก่อนเด้อเดี๋ยวน้องบอมขอตัวกินขา้าวก่นอนแล้วกัสิเฮ็ดเวียกเงนินไม่ย,ยิ่งไม่ย่อยนี่แหละหลัมื้อนี้จีได้ขึ้นไปส่วนอย่างอีกเนะาะบาย